Beauty Daily
โอ้โห คุณผู้ชมขาต้องบอกว่าวันนี้กล้องมาที่หน้าดิฉันแบบจับใจ เพราะว่าก่อนเข้ารายการ 5 นาทีนะคะ น้องทรายได้มีโอกาสเนรมิตติดขนตาให้พี่ป๊อปมากขึ้น แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ แล้วก็ shading แล้วก็ทาลิปสติกให้เข้มขึ้น เนี่ยที่ออกมาแบบนี้เนี่ยเพราะผู้หญิงคนนี้ และรายการของเราในช่วงเวลาดีๆ แบบนี้นะคะ 25 นาทีเลยค่ะ คุณจะไม่ลุกไปไหน พร้อมทั้งหยิบกระจกมาและเตรียมตัวที่จะปฏิบัติตามคุณครูนะคะ เอาละค่ะ รายการ Beauty Diary ขอต้อนรับนะคะ น้องทราย Mhunoiii สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนเคยเห็นน้องทรายจากในเว็บไซต์ในเน็ต วันนี้เห็นพี่ป๊อปเห็นตัวตนที่แท้จริงแล้วนะ สวยอ่ะ
แต่วันนี้เรายังมาเบานะ เพราะเดี๋ยวเราจะมา make up ให้ชมกันในรายการไงคะ
นี่เบาแล้วเหรอ
เฮ้ย นี่ไม่มีขนตา
คือต้องพูดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยดิฉันเห็นตอนเขาหน้าโลน
<laughs> แล้วพี่ป๊อกก็ทักว่า
หน้า
หน้าไม่มีอะไรเลยเนาะ
อ๋อหน้าคนหน้าเขาเนี่ยไม่มีมิติเลยอ่ะเขาหน้าเขาแบนเรียบแล้วก็แบบว่าตาก็ไม่มีเหล่าเต็งนะจมูกเขานี่จมูกเหล่านี้คุณผู้ชมจมูกก็ไม่ได้ทำ
มี เราเต็งมี ไม่ได้
ตาก็ไม่ได้ทำ
ทำเองเนี่ยเดี๋ยวเฉดให้ดู
คิ้วก็ไม่ได้สัก
ไม่ได้ทำเอางี้ล้างหน้ามาบวชชีได้เลย
คางก็ไม่ได้ตบ นะอ่ะ
<laughs> คือโล่งมาก
ต้องถามว่าก่อนที่เราจะรู้จักกับเธอบางคนที่ไม่ได้เข้าไปท่องในโลกโซเชียลวันนี้ถ้าคนอยากจะรู้จักน้องทรายดูไปด้วยแล้วก็มีโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนสามารถจะเข้าเว็บได้เลยทำยังไงถึงเจอ
เข้า Google เลยค่ะ พิมพ์ว่า MHUNOIII ค่ะ
แค่นั้นที่ปรากฏอยู่แล้วเจอแน่นอนถ้าสะกดถูกต้อง
เจอทั้ง YouTube เจอทั้ง Instagram Fanpage บล็อกมีทุกอย่างใช้ชื่อเดียวกันหมดง่ายมาก
นี่คือใครคะที่อยู่หน้าจอ
นั่นคือดิฉันนี่แหละค่ะคุณหมอ
คุณดูสิคะเหล่าเต็งไม่ถึงเซนค่ะนิดเดียว
ด้วยความที่เราหน้าไม่มีอะไรเลย ดังนั้นเมื่อเวลาที่แต่งแล้วมันเลยสนุกไงคะ เราสามารถ transform ตัวเองเป็นใครก็ได้
เอาล่ะแล้วต้องบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเนรมิตในรายการเลยวันนี้น้องทรายอยากจะ demon หรือว่าเนรมิตอะไรบ้างหนึ่ง
วันนี้เดี๋ยวเราจะขัดเบ้าตา
คำว่าคัดเบ้าตาเนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อนนะดาราสมัยก่อนนะเขาต้องคัดเบ้าตาเพราะทำให้ตาลึกและถ้าคนตาชั้นเดียวเนี่ยก็จะทำให้ตาดูโตขึ้น
ใช
แล้วก็บางคนเนี่ยเขาคัดเบ้าตาไปเหมือนกับขนมครกเลยการคัดเบ้าตาเนี่ยอุปสรรคที่ยากที่สุดเพราะเดี๋ยวตอนเขาแต่งนี่จะไปถามแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวเบี้ยว
่
คัดเบ้าตาอุปสรรคที่ยากที่สุดคือ
ใช่ว่าแค่ผู้หญิงกลัวที่จะทำแค่นั้นเอง รู้สึกว่าอายแชโดว์เป็นอะไรที่แบบมันห่างไกลชีวิตฉันเหลือเกิน คนเราหัดแต่งหน้าเริ่มทำอะไรคะกรีดอายไลเนอร์
กรีดอายไลอ๋อเดี๋ยวนี้สิเดี๋ยวนี้กรีดอายไลเนอร์สมัยก่อนเริ่มทาปากเขียนคิ้ว
ใช่ไหม แต่สมัยนี้ผู้หญิงจะกรีดอายไลเนอร์แต่ถามทาอายแชโดว์ไหมไม่เอาอะช่องหนึ่งมันแบบมันมาหลายสีแล้วฉันจะทาสีอะไรยังไงทำยังไงบางคนทาไปแล้วตาดูเล็กลง
มันเริ่มไม่ถูก เอาล่ะ
วันนี้ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคว่าเฮ้ยคัดเบ้าตาจริงๆมันง่ายนิดเดียว
นั่นเราเริ่มที่คัดเบ้าตาเลยเริ่มปฏิบัติ
คัดเบ้าตานะคะใส่จะไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยอุปกรณ์ที่ง่ายที่สุดคือนิ้ว
บางคนอาจจะมีแปรงมีพู่กันแต่นี่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณหาได้เลยคือนิ้วของคุณ
คือแบบบางวันลืมพกออกมาบ้างไม่มีอุปกรณ์บ้างทำไงเฮ้ยนิ้วเราเนี่ยแหละคืออุปกรณ์
เออเออ เออ
makeup ชั้นเยี่ยมเลยค่ะ
แล้วตัว makeup ในแต่ละประเภทเนี่ยมันมีกระจกในตัวก็ใช้กระจกของมันในการแต่ง
ใช่นี่เราก็สามารถถือส่องได้เลยแล้วข้อดีของการใช้นิ้วนะคะก็คือนิ้วเราเนี่ยจะมีน้ำมันบนผิว
อ่ะทานเลย อืม
ดังนั้นอายแชโดว์เนี่ยเวลาแตะลงไปน้ำมันเราจะทำให้อายแชโดว์ติดได้ดีแล้วเวลาตัดแตะไปบนผิวจะติดได้ดีกว่าการใช้แปรง
อืม ไม่เลอะ
หลายคนที่มีปัญหาว่า blend เสร็จแล้วมันร่วงอยู่แถวนี้
เออ เออเออ
ไอเปลือกตาติดนิดเดียวแต่ไอข้างล่างติดตึม
เออ ดำไปหมดโอเคเอาเลย
แต่นิ้วนี่จะแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ
อ่ะเชิญค่ะ
ก็คือใส่ทาสีเรียบๆมาแล้วหนึ่งสีเป็นสีที่โทนสว่างนิดนึงก็คือเวลาที่เราแต่งตานะคะง่ายมากทาสีโทนสว่างทั่วเบ้าตาไปเลย
อ่า อ่ะหลับตากล้องส่อง นี่เห็นไหมคะโทษทีนะคะเห็นไหมเขาทามาแล้วนิดๆเห็นไหมอุ้ยตายเธอหลับตาเธอดูดีมีเสน่ห์
เป็นโทนสีอ่อน ห้ามลืมตาใช่ไหม
โอ้เธอหลับตาเธอดูดีมีเสน่ห์อ่ะต่อจากนั้น
<laughs> อะไรเนี่ย หลังจากนั้นเราจะเลือกสีเข้มขึ้นมาค่ะ
อืม อ๋อเอาสีเข้มก่อนแล้วทีนี้
สีเข้มใช้ในการคัดเบ้าตาพี่บอกจินตนาการง่ายๆเด็กๆคุณครูเคยให้วาดรูปวงกลม
อ่า
แลเงาข้างๆ
อ่า
มันจะดูเป็นกลมขึ้น
โอเคเข้าใจละ
เบ้าตาเราคือครึ่งวงกลมไงคะ
ครึ่งวงกลมแล้วก็แรงเงาข้างๆอืม
เพราะฉะนั้นแลเงาข้างๆไปนิดนึงมันก็จะกลมขึ้นจบ
ข้างๆกันนี่คือเดี๋ยวดูนะคะตำแหน่งที่แรงเงาคือปลายตา
ใช่ใส่จะใช้สีเข้ม แล้วก็ผสมบ้างเบื่อไม่อยากใช้สีเดียว
ผสมกัน เดี๋ยวยี่ห้อนี้ขายดีเดี๋ยวดูนะ
<laughs> เสร็จแล้วแล้วก็หลับตาคัดเข้าไปเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆตรงหางตาแค่นี้เลย
ปกติถ้าช่างแต่งหน้าเขาก็จะใช้แปรงปัดแต่เนื่องจากว่าแปรงเนี่ยบางคนทำไม่ถนัดแล้วมันร่วงมันดีดแปรงแล้วไปโดนจมูก เริ่มมาละ น้องสายจะต้องคัดเข้มกว่าปกติเพราะเราออกทีวีมันจะต้องสีเข้ม
ไฟเราแรงมากเอ้าเห็นแล้วนี่
โอ้ยมาแล้วเริ่มดูรู้สึกว่าจะลึก
จบ
แค่นี้ พี่บอกว่าไอ้
ต่างไหมเห็นไหม
เนื้อของอายแชโดว์ก็มีส่วนนะ
ใช่ค่ะอายแชโดว์ถ้าเลือกที่ pigment แน่นหน่อยมันจะทาได้ง่ายแล้วไม่ต้องไปฝนมัน
ไม่ต้องไปฝนแล้ว
เห็นป่ะคะว่าใส่แค่แตะนิดเดียวแล้วมันก็ติดสีนี่ขนาดไฟเราแรงมาก
ใช่ แล้วที่สำคัญต้องบอกว่าอายแชโดว์ที่มันมีเหมือน shimmer หรือมีวิ้งวิ้งหน่อยๆเนี่ยมันจะเกลี่ยง่ายกว่าสีทึบใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นเนื้อ matte นะคะจะเกลี่ยค่อนข้างยากแต่ถ้าใครเปลือกตาค่อนข้างบวมแนะนำว่าใช้แบบ
อืม
matte ดีกว่าคือถ้าใช้วิ้งมากอะค่ะมันจะทำให้ดูยิ่งบวม
มันจะแน่น มันจะยิ่งบวม ฟังนะวิ้งมากยิ่งบวมหน้าบางคนเห็นนางแบบวิ้งวิ้ง
แต่ถ้าหน้าแบนมากเอาวิ้งหน่อยก็ดี
อย่างน้องชายเรียกว่าหน้าแบนมากเอาวิ้งหน่อยก็ดี
โอ้ยพี่ป๊อปเจ็บปวด เจ็บปวด
ต่อเลยค่ะ
แต่นี่ค่ะเนี่ยแค่ทาสีเข้มเข้าไปที่หางตาเทียบสองข้างได้เลยอะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเทียบสองข้างนะ ข้างหนึ่งกำลังจะเดินทางไปยุโรปอีกข้างหนึ่งเตรียมตัวที่จะไปเมืองจีนนะคะ
ลืมตามานะคะชีวิตเปลี่ยน
นี่ยังไม่ได้ติดขนตานะนี่ขนตาจริงนะ
เดี๋ยวติดขนตาแล้วจะสะพรึง
พอติดขนตาดิฉันบอกเลยสะพรึง
ขอทำอีกข้างนะคะเนี่ยคัดเบ้าตาใช้เวลาไม่ถึงเท่าไหร่3 วิ 7
ถึงบอกว่าบางนี่ปกติเวลาเราดูน้องทรายพี่เข้าไปดูน้องทรายเมื่อคืนนี้เนี่ยบอกว่าเขาก็สาธิตแบบนี้ในเข้าไปในเว็บของเขาเนี่ยเขาก็สาธิตแบบนี้นะแล้วตอนที่เขาสาธิตเขากล้ามากนะเขาล้างหน้าหมดไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่ <laughs> ต้องใช้ความอาถรรพ์ในชีวิตนิดนึงค่ะ
เขากล้ามากเลย จริงๆแล้วที่
เสร็จแล้วอ่ะพี่ป๊อก
บริษัทผลิตอายแชโดว์ทำหลายๆสีเนี่ยก็เพราะว่าให้ต้องการให้เราไล่เฉดใช่ไหม
ใช่ค่ะการทาคัดเบ้ายังไงให้สวยเนี่ยหลายคนน่ะพอใช้แปรงปุ๊บ blend ถูทุกสีเข้าหากันกลายเป็นว่ามันไม่มี layer สีเลยแต่เนี่ย
มันไม่มีสีหนักสีอ่อน
อันเนี้ย เข้มหางหัวอ่อน จบ
น้องทรายกำลังจะบอกว่าถึงแม้คุณจะไม่ได้มีความรู้หรือมีพรสวรรค์ทางด้านแต่งหน้านี่คือ basic ละ
ใช่ basic มากคิ้วก็เหมือนกันค่ะหัวคิ้วอ่อนหางคิ้วเข้มตาก็หัวคิ้วตาหัวตาอ่อนหางตาเข้มจบ
ต่อจากการที่คัดเบ้าแล้วนี่เรียกว่าคัดเบ้า
ขนตา นี่คัดเบ้าตาเสร็จแล้วเนี่ย
เนี่ยแป๊บเดียวเองคุณผู้ชม
ใครบอกว่าต้องตื่นมาแต่งหน้าเช้าบ้าเหรอไม่ถึง3 วิก็คัดเบ้าตาเสร็จแล้ว
เรารู้ไหมว่าในการคัดเบ้าตาแบบนี้ถ้าอายแชโดว์ที่ดีเนี่ยมันจะทำให้ดูไม่เลอะ
เนี่ยค่ะไม่มีอะไรเลยใต้ตาเลย
ไม่มีอะไรเลอะเลย
ไม่ต้องเช็ดไม่ต้องปัด
อันนี้ถึงเรื่องที่ทุกคนเนี่ยกังวลมากการติดขนตาปลอมการเลือกขนตาปลอมเดี๋ยวนี้ขนตาปลอมมันมีเยอะมาก
เยอะมาก 180,000
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเหมาะกับรูปขนตาแบบไหนมันก็ต้องลองทุกแบบนะ
เซพูดจริงๆอันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ลักษณะตาคือถ้าไม่ทาบนตาบางทีก็ตอบให้ไม่ได้เหมือนกันว่ามันเหมาะหรือมันไม่เหมาะแต่ถามว่าความเหมาะมันต้องอยู่ที่คุณชอบหรือไม่ชอบด้วยไง
แล้วความยาวด้วย
บางทีเราว่าเหมาะแต่เจ้าตัวไม่ชอบไม่มีประโยชน์นะคะดังนั้นเลือกในสิ่งที่เราชอบ
แล้วก็ลักษณะของความหนาบางของขนตามันก็มีส่วนว่าเราต้องการที่จะให้มันเห็นชัดหรือให้มันดูเป็นธรรมชาติ
ใช่สำหรับขนตาถ้าเป็นไซแนะนำนะไซแนะนำแบบนี้นะคะ
นิ่งๆเลยนั่งๆนิ่งๆเลยนะคะกล้องขานี่แบบนี้คือแบบนี้ที่มียาวสั้น
จะเห็นว่ามันดู ฟูฟูมียาวมีสั้นเวลาติดไปแล้วมันจะดูแบบ
ธรรมชาติ
ค่อนข้างเป็นธรรมชาติแต่ว่านี้เลือกหนานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราออกกล้องธรรมชาติไปก็อาจจะไม่งาม
ไม่ค่ะนี่ไม่เรียกว่าหนานิดนึงที่ดิฉันเห็นเขาลงเนี่ยหนากว่านี้ค่ะ
ใช่อันนี้เราก็ถือว่าติดมาเดี๋ยวจะเห็นว่ามันไม่ได้เยอะนะคะ
จริงๆแล้วการให้ขนตาหนาเนี่ยควรจะมีมาประกบกัน2คู่หรือควรจะซื้อแบบหนาเลย
สำหรับไซเองอะไซชอบให้มันซ้อนสองคู่แต่ถ้าใครบอกว่าอูยากไปค่ะพี่ก็เอาแบบคู่เดียวแต่เลือกให้มันดูฟุ้งๆนิดนึง
เอามาซ้อน แต่ทีนี้บางอย่างเนี่ยถ้าฟุ้งๆวิธีการเลือกพี่ป๊อบเสริมน้องทรายนะก็คือว่าเขาเรียกว่าเส้นขอบขนตาเนี่ยอ่อนๆหน่อยจะดี
ใช่ติดแล้วมันจะสบายตากว่าค่ะ
ถ้าแข็งๆมันเหมือนกับมันหลุดเนาะ
แล้วมันดีดเพราะว่ายิ่งคนตากลมอย่างพี่ป๊อกพอติดปุ๊บกระพริบตาหลายๆทีมันดีดออกมา
มันดีดเราก็ต้องเลือกติดหัวกับหางให้แน่น
ใช่ก็เลยบอกว่า
แล้วพวกติดขนตานี่ไม่ต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์
<laughs> ก็เลยแนะนำว่าเลือกแกนที่อ่อนนิดนึงค่ะมันจะติดสบายตา
ทีนี้ เดี๋ยวให้กล้องเนี่ยซูมเข้ามาที่ขนตาว่าน้องชายกำลังแต่งขนตาครั้งก่อนนะคะที่เรามีอาจารย์อันดับต้นๆของประเทศเลยที่เป็น
อ่ะ
makeup artist อันนั้นคือแต่งคนอื่นอันนี้เรากำลังพูดถึงการแต่งตัวเองสิ่งที่สำคัญอุปกรณ์ก็คือหนึ่งในเทคนิคก็คือขนตาปลอมที่ได้คือทำไงนะ
แต่งตัวเอง จะเห็นว่า ไซจะทำดัดให้มันโค้งๆนิดนึงเพื่อที่ให้มันรับกับรูปตา
รูปตา
แล้วก็เราจะทาบความยาวนะคะว่าโอเคความยาวเพียงพอกับตาเราไหมถ้ามันยาวเกินไปก็ตัดทิ้งนิดนึง
สำหรับคู่ใหม่แต่พอมัน่ใส่แล้วไม่ต้องทาบแล้วเพราะว่ามันก็ไซส์เดิม
ใช เรารู้แล้วว่าพอดีแล้วเวลาตัดไซแนะนำว่าให้ตัดออกที่หาง
ขนตาจะมีหัวกับหาง
ใช่ค่ะ
ให้เลือกตัดที่หางเป็นหลัก
ใช่เพราะหางตาคือจุดที่มันยาว ถ้าเราไปตัดหัวตาขนตาที่ยาวตรงหัวตา มันจะดูแปลก
มันจะมาทิ่มแล้วก็ที่สำคัญอย่าตัดเยอะแล้วลองไปเทียบใหม่แล้วถ้ามันยาวค่อยเอามาตัดอีก
ใช่ ใช่ตัดไปทีละมิลทีละครึ่งมิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีละกระบี่หนึ่ง
อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ทากาว
ทีนี้ถามอีกเนี่ยพี่ว่ากระฉากอยากรู้กาวก็มีประโยชน์นะว่าอีกาวเนี่ยบางคนเนี่ยวิธีเลือกกาวล่ะ
ถามมาเลย โอ้ยของทรายอันนี้บอกเลยว่าเลือกตามชอบนะ แต่ว่าทรายชอบเนื้อที่เป็นเนื้อแบบสีขาวแล้วแห้งแล้วค่อยเป็นสีใส
มันจะเห็นนะถ้าสีดำมันจะไม่เห็นว่ามีกาวหรือเปล่า
แต่ว่าสีดำถ้าแปะไม่เป็น วางพาดปุ๊บโดนเปลือกตาปั๊บเลอะ
เลอะแล้วเราไม่เห็นอ๋อ
ทีนี้อายแชโดว์ต้องเช็ดใหม่นะ ก็เลยชอบแบบที่เป็นสีขาวแล้วแห้งแล้วเป็นใสค่ะ
การติดเนี่ยไอการทากาวไม่เท่าไหร่ไอการติดเนี่ย
ทากาวนะคะทาให้มันแบบเท่าๆกัน อย่าชุ่มไปแล้วก็อย่าแห้งไปแล้วก็อย่าเพิ่งติด
แล้วที่สำคัญ เพราะ
รอให้มันหมาดก่อน
คุณผู้ชมฟังพอติดปุ๊บมันจะหลุดต้องให้มันหมาดก่อนมันจะเหนียวขึ้น
คือตอนที่มันยังแฉะเลยอะค่ะ เราติดไปมันจะเลื่อนไปโยกไปเยมา แต่ถ้าเนี่ยพอเริ่มหมาดแล้วดูนะคะ ห้ามกระพริบตา
กล้องห้ามกระพริบตา ติดตำแหน่งไหนก่อน
ใส่ชอบติดตรงกลางก่อน วางให้ชิดโคนขนตาที่สุดค่ะ
เนื่องจากน้องทรายไม่ได้ไว้เล็บถ้าคนไว้เล็บดิฉันใช้แหนบช่วยนะคุณผู้ชมนะ
เสร็จแล้วค่ะ
มาเอาให้แน่นอีกนิดนึง
<laughs> เนี่ยอยู่แล้วค่ะพี่ป๊อก
อุ้ยโอเคสองข้างเห็นไหม
เพราะว่า ข้อดีของการที่เรารอให้กาวหมาดนะคะ คือเนี่ยพอวางลงไปปุ๊บ
ขยับได้
แล้วมันจะแปะลงไปเลยอะแต่ถ้ากาวมันยังแบบไม่แห้งไม่หมาดนะคะ
แล้ว
มันจะเลื่อนไปเลื่อนมา
หลังจากนั้นเราก็คำนวณเอาใช่ไหมคะว่าเราควรที่จะเอามือดันฐานขนตาตรงไหนเพราะบางทีบางคนอาจจะให้ปลายเชิดตรงกลางเชิดก็แล้วแต่
ของทรายทรายจะดันหัวตาลง
คุณผู้ชมนะวิธีดันหัวตาเดี๋ยวทำภาพให้เห็นเพราะว่าดันหัวตาลงเพราะจะทำให้ตาเราเป็นหางหงส์
นิดนึง เนี่ยค่ะ มันจะเหมือนขนตาธรรมชาติ บางคนติดขนตาปลอมแล้วรู้สึกทำไมหัวตามันดูยาวๆแปลกๆกดหัวตาลงนิดนึงค่ะ
แต่รู้ไหมว่าพี่ติดขนตาเบอร์ของหนูเนี่ยนะไม่เห็นเลยค่ะ
มันอยู่ที่รูปตาแต่ละคน
นี่พี่หนึ่งอันเนี่ยซ้อนสาม
<laughs>
อ๋อนี่เห็นไหมต้องเลือกขนตาที่ดีเนี่ยถ้าตามท้องตลาดก็ประมาณแค่50-60 บาทก็โอเคแล้ว
ใช่แล้วไซก็ขนตาแนะนำว่าก็เปลี่ยนเรื่อยๆก็ดีนะคะ ไม่ใช่คู่เดียวนี่ใช้ทั้งชีวิต
เพราะว่าบางทีมันมีเชื้อโรค
ใช่แล้วมันอยู่ใกล้ดวงตา แต่ไซชอบขนตาที่ใช้ไปแล้วประมาณครั้งสองครั้งอะ
มันจะโอเคใช่ไหม
มันจะเยินนิดๆมันจะดูเป็นธรรมชาติหน่อยๆใช่ไซจะชอบกาวแบบที่สามารถแห้งแล้วดึงออกได้เป็นเส้น
แล้วเวลาเราแกะมาเราจะใช้ครั้งต่อไปเนี่ยเราต้องดึงขอบกาวออกก่อนใช่ไหมไม่ เป็นเส้นอ๋อ
ก็เป็นการถนอมขนตาเรา
มียี่ห้อไหนแนะนำไหม
จริงๆอ่ะไซชอบอันนี้นะ แต่ว่ามันไม่มีขายของ Dolly Wink ค่ะ เป็นของญี่ปุ่น
เราต้องไปซื้อที่ไหนญี่ปุ่น
ต้องซื้อขนตาปลอมมัน แล้วมันจะแถมกาว
แต่ว่าขนตาปลอมในบ้านเราไม่ต้องคิดจะเอากาวที่แถมเลยนะคะ
กาวแถมบ้านเราไม่เลิศแต่กาวอันเนี้ยแถมเลิศมันมีกาวแยกขายแต่กาวแยกขายมันไม่เลิศอ่ะพี่ป๊อก
ไม่ ไม่ต้องเอาอยู่ในขนตาติด
อ่ะ
เขาบอกว่าติดข้างเดียวใครๆก็ทำได้พอติดสองข้างเนี่ยแหมน้องทรายรู้ไหมว่าถ้าสายตาอย่างน้องทรายมันยังโอเคนะสายตาพี่มันเข้าไปในลูกตาเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าอายุมากมันก็จะไม่ค่อยเห็น นี่เหมือนกับว่ามันก็จะพอดีนะเออสวยแฮะ อ่ะดูยั่วยวนเลยนะ เมื่อกี้นี่ดูเหมือนสาวแอ๊บแบ๊วนักเรียน high school ตอนนี้แบบยั่วยวน
เข้ามหาลัยแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องแต่งแบบตอนจบแล้วนะ
นี่ไง
เออน่ารัก
มีขนตาแล้วชีวิตเปลี่ยน
เออคำนี้คนพูดเยอะติดขนตาแล้วชีวิตเปลี่ยนมันทำให้มั่นใจขึ้น
ถูก ผู้หญิงล้างหน้าน่ากลัวกว่าผู้หญิงแก้ผ้าตอนนี้ ดึงขนตาออกชีวิตเราเปลี่ยนเลยนะ
ผู้หญิงล้างหน้าน่ากลัวกับผู้หญิงแก้ผ้าเพราะพอแก้ผ้ามามันก็มีเหมือนที่คนอยากจะเห็นทั้งนั้นแหละแต่อีล้างหน้ามาอันนี้นี่อันนี้น้องทรายกำลังจะอธิบายอะไร
ถูก สอนเขาติดขนตาเหมือนกันละค่ะสอนทั้งขนตาบนขนตาล่างนี่สอนมาหมดแล้ว
อันนี้ทาชัดกว่าที่อันนี้ก็ขนตาอีกแบบหนึ่งแล้วนะ
อันนี้ขนตาที่เป็นแบบจับช่อ
อ๋อพรุ่งนี้น่าจะไปงานกลางคืนดี
แล้วแต่เราชอบค่ะอันนี้แต่งตอนอยู่ญี่ปุ่นที่นู่นเขาติดกันเต็มเราติดเบาเราก็ไม่เด้งดิ
อ๋อพอเราติดจับช่อแบบนี้ปุ๊บแล้วโอ้โหมันเห็นชัดเจนเลย
เห็นไหมคะพอลืมตามาแล้วนี้ติดขนตาล่างด้วย
ไม่ต้องทรายติดขนตาเหมือนง่ายๆเนี่ย
นี่อันนี้ขนตาล่างด้วย
คนทุกคนยากอ่ะตอนขนตาล่างอ่ะ
มันง่ายดูขนตาบนสิคะใช้เวลาเท่าไหร่นี่เมาส์ไปหยิบไปติดไปเสร็จหมดแล้วเนี่ย
ขนตาล่างนี่มันจะต้องดูมาเป็นช่อๆใช่ไหม
ขนตาล่างแนะนำว่าให้ติดแบบแยกช่อถ้าเราติดทั้งแผงมันจะแข็งมากอะ
ใช่ต้องติดเป็นช่อๆช่อๆช่อ
คือตัดใส่จะเอามาแล้วตัดเป็นช่อเล็กๆแล้วก็แซมแต่เทคนิคของทรายนะคะ ปัดขนตาจริงก่อน
ปัดขนตาจริงให้เห็นขอบเส้นขนตาจริง
วันนี้คือขนตาจริงหมดเลย
และนี่เรามีขนตาปลอมอันล่างไม่ได้เอามา
วันนี้ไม่มีวันนี้
ต่อจากนี้ไปอะไรต่อ
วันนี้เราลุกเบาๆต่อไปเราก็จะทำอาการ shading
shading มีประโยชน์ยังไง
ทำให้หน้าเล็กลงไงคะ
บางคนนะ
ผู้หญิงทุกคนอยากเฉดแต่เฉดไม่เป็น
แล้วก็ shading ต้องเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราซื้อสี shading อ่ะถ้าเราไม่เก่งพอเนี่ยอย่าไปเข้าใจว่าสี blush on เนี่ยเป็นสี shading นะไม่ใช่นะ
Shading มันจะเป็นแบบ
เพราะมันควรจะเป็นสีโทน shading เพราะมันจะไม่เลอะง่ายอย่างถ้าสี blush on บางทีเนี่ยส้มอย่างเงี้ยมันก็ส้มเลย
ใช่แล้วค่ะ shading วิธีการเลือกง่ายๆจะแนะนำว่าให้เลือกเป็นเนื้อ matte ปัดแล้วมันจะไม่เวอร์
ซึ่งในตำแหน่งที่เราจะเฉดมันไม่ควรจะวิง
ใช่ตำแหน่งที่เราจะ shading หลักการง่ายๆค่ะเราตรงไหนใหญ่เฉดตรงนั้น
อ่ะตรงไหนใหญ่ตรงนี้อะไรใหญ่
บนโหนกแก้มค่ะ
โหนกแก้มใหญ่เฉดตรงนั้น
ชีวิต ใช่วิธีการง่ายมากนะคะถ้าใช้แบบหลายสีแล้วจะปัดวนรวมกันเลย
ช้าๆน้องใจช้าๆอ่ะกล้องมาหมุนทุกสีปนกันหมด
ใช่แล้ว
คือ shading ส่วนใหญ่จะเป็นสีที่มันไม่ค่อยเลอะเทอะง่าย
เทคนิคในการแต่งหน้านะคะน้อยไว้ก่อนไม่พอเราเพิ่มอย่าทุ่มสุดตัว
แล้วมันเอาออกยาก
<laughs> เวลาเช็ดมันออกยากมาก พอเราวนได้ประมาณต้องการบ้านรวยเคาะทิ้งนิดนึง เคาะทิ้งนิดนึงเพื่อให้มันไม่มีเกาะที่แปรงมากเกินไป
อ๋อผงของตัว
ใช
shading ไม่ร่วง
่ ฝีมือไม่ต้องใช้ฝีมือในการปัดมากเพราะว่าแตะมาไม่เยอะ เวลาเฉดนะคะง่ายมากตรงไหนใหญ่เฉดตรงนั้น
พี่ป๊อปช่วย ตรงไหนใหญ่เฉดตรงนั้น
อยากเก็บตรงไหนเฉดตรงนั้นเราอยากเก็บตรงนี้แล้วก็อยากเก็บกรามผู้หญิงทุกคนไม่อยากมีตรงนี้แล้วดูเหนียงนิดนึง ก็เฉดเลยค่ะ
ซึ่งเฉดเนี่ยมันพอออกทีวีเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ามันจะทำให้หน้าคุณมีเหลี่ยมมีมุม
ใช่คนออกทีวีไม่มีเฉดวันนี้เหนื่อยใจมากกับการที่น้องทรายต้องมาออกทีวีแบบไม่มี
ไม่ได้
shading นะคะนี่พี่เครียดเลยนะ
แต่นี่เดี๋ยวมีแล้วน้องทรายลองเฉดให้เข้มกว่าปกติเพราะว่าแสงของทีวีแต่ในขณะเดียวกันดิฉันบอกนะครับเวลาเฉดคุณต้องเลือกสีเฉดที่ดีผู้หญิงบางคนเฉดไม่เป็นดิฉันนึกว่ามีเครา
แล้วก็แถมนะคะอย่าลืมเฉดหู เคยเห็นไหมคะพี่ป๊อกหน้าขอบอะสวยละแต่หูขาวมาก
อ๋อไม่ได้ไลท์ไม่ได้ให้มันไป
ลืมไง
เลื้อยไป
หูเด่นมากเพราะฉะนั้นเก็บหน้าหูนิดนึง
พี่ถามเป็น ผู้หญิงบางคนไม่ค่อยมีหน้าอกเฉดร่องอกได้ไหม
ได้
เพราะว่าบางทีหน้าอกเล็กไฮไลท์ให้มันดูลึก
อยากเฉดตรงไหนเราอยากให้ตรงไหนเป็นร่องตรงกลางก็เฉดเข้าไปตรงกลาง
อ๋อ
อยากให้ตรงไหนนูนก็ไฮไลท์ขึ้นไป
อ๋ออยากให้เนินอกนูนเฉดเนินอก
ง่ายๆเห็นไหมคะเทคนิค highlight shading อยากให้ตรงไหนยุบเฉดตรงนั้นไฮไลท์อยากให้ตรงไหนนูนไฮไลท์ตรงนั้น
คือเรียกว่าอยากให้มันมีมิติมันยื่นออกมาใช้สีอ่อนหรือว่าสีที่มีความวิ้งหน่อย
ใช่เพื่อให้มันแบบรับแสงได้แค่นั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมานั่งท่องว่าฉันรูปหน้าหัวใจหน้าเหลี่ยมหน้าสามเหลี่ยมไม่ต้องตรงไหนใหญ่ทำตรงนั้น
ไม่ต้องเลือกเกิดไม่ได้ แปลว่าเดี๋ยวพอก็เฉดจบปุ๊บเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเทคนิคนะเอาให้เฉดจมูก เพราะว่าบางคนจมูกเนี่ยน้องทรายเนี่ยต้องบอกเลยว่าหน้าเขาเนี่ยนะคะอย่าคิดว่ามีบริษัทศัลยกรรมจะเรียกเขาไปเป็นแขกรับเชิญเขาไม่ทำนะ
เราชอบความเป็นธรรมชาติเราสนุกกับการแต่งหน้า อย่าลืมเก็บเนียงให้นิดนึง
อ๋อ
เพราะเวลาที่เรามองหน้าตรงอย่างมองไปที่กล้องอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นเงาชัดก็จะว่ารู้สึกว่า
ห้อย ใหญ่
เราก็เก็บปุ๊บมันก็จะกลายเป็นกรอบหน้าชัดเจนขึ้น
ทีนี้เรามาไล่จมูกนิดนึงเราใช้เฉดของหน้ามาช่วยจมูกสมมติว่าเราแปรงเราไม่มี
ถ้าเฉดจมูกนะคะใส่แนะนำว่าใช้แปรงเล็กลงหน่อยแต่จริงๆหลายคนจะใช้แปรงเล็กกว่านี้แต่ส่วนตัวเนี่ยใส่เป็นคนชอบเฉดเราให้ยังดูเป็นธรรมชาติก็จะเลือกแปรงที่ใหญ่กว่าเพื่อที่ว่า
ไม่ให้มันโฟกัสตำแหน่ง
เกลี่ยแล้วมันจะฟุ้งใช่ จริงๆวันนี้เราก็แอบมีจมูกมานะเติมนิดนึงเติมนิดนึง
นี่ นี่อันนี้ก็คือดูเหมือนจมูกทำแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ใช่ดูข้างๆมันมีสันซะที่ไหนล่ะคะ
โอ้เพราะว่าเขามีไฮ
แต่ว่าเรามองข้างหน้านี่เวลาเฉดนะคะแนะนำว่าเฉดจากหัวคิ้วลงมา
ไลท์ คุณผู้ชมไม่ได้จบเพียงแค่นี้ดูวิธีจับแปรงเขาสิพรสวรรค์ไหมคือการบีบแปรงให้เป็น
ใช้จะบีบให้มัน
นี่ช้าๆนี่
เห็นป่ะคะว่า
ให้มันเป็น ทางที่มันจะปาดเข้ามาที่สันจมูกได้
มันจะเป็นใบพัดมันจะเข้ามันจะวางปุ๊บลูดปุ๊บ
ถ้าไม่ทำแบบนี้มันจะเป็นกลมๆปุ๊บมันก็จะเลอะ
จบ <laughs> มันก็จะฟูอยู่ตรงนี้มันก็จะใหญ่เกินไปนะคะแต่ถ้าใครไม่ถนัดเลือกแปรงเล็กลงก็ได้
วิธีที่ถูกสีของคิ้วกับสีของจมูกมันควรจะชน
ควรจะไปด้วยกัน
มันไล่โทนนะเนาะ
ใช่เห็นปะคะว่าปกติใจจะใช้ที่เขียนคิ้วในการเฉดจมูกเลย ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะไล่ลงมาเลยมันจะทำให้สันจมูกเรากับหัวคิ้วเราไปในทิศทางเดียวกันหน้าก็จะดูไม่ลอยออกมา
ไล่ก็ คือเขาบอกว่าการแต่งหน้าเป็นนกแก้วนกขุนทองใครก็แต่งได้แต่การแต่งหน้าให้มันแบบดูธรรมชาติเนียนเข้ากันเนี่ยถือว่าโอเคเนาะ
แต่แต่งให้มันดู นัวดูเป็นธรรมชาติเนี่ยยาก อ่ะทีนี้แก้ม
ขั้นตอนต่อไปแก้มเมื่อกี้เฉดไม่ได้เรียกว่าแก้มนะเมื่อกี้คือลบจากกรอบรูปหน้า
ใช่ตะกี้คือการ สร้างกรอบหน้าทีนี้แก้มนะคะจะชอบใช้สองสีปนกัน
ซึ่งเป็นสีเบสิกชมพูกับสีส้ม
ใช่เมื่อปนกันแล้วมันจะได้สีที่ดูแบบ ดูเป็นธรรมชาติกว่าที่จะใช้สีใดโดดๆ เวลาปัดถ้าชอบให้หน้าเรียวหลายคนอยากหน้าวี
อืม อืม
ถ้าอยากหน้าวี ปัดเฉียงลงเป็นวี
อ่า ปัดเฉียงเนี่ยจะกลายเป็น V มันจะมีอยู่
เพื่อที่พรางตาเป็นเส้นนำสายตาให้มันลงอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งมันจะมีอยู่แฟชั่นอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบปัดจมูกแก้มใช่ไหม
ถ้าเราปัดอย่างนี้ อ๋อพาดอย่างนี้ปุ๊บ หน้าเราจะขยายเป็นแนววายค่ะ
แต่บางคนแบบว่าถือว่าสุขภาพดีก็จะปัดอย่างนั้นกันเนาะ
เอ้ย ถ้าบางคนหน้าไม่ใหญ่ก็ปัดได้
อืม น่ารัก คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าไม่ได้แค่เธอปัดปากเธอปัดหน้าอย่างเดียวดูปากเธอเพเยอนิด
มันจะเป็นการ feeling มันต้องมา inner มันต้องได้ค่ะ
ๆเหมือนผู้หญิงปัดมาสคาร่านี่ปากต้องอ้านะ
ไม่งั้นตามจะโตไงคะเวลาอ้าปาก มันจะปัดได้เต็มที่กว่าอะแล้วก็ใส่จะชอบผสมสีอ่อนเข้าไปนิดนึง
มันแบบเต็มที่
การที่เราใช้หลาย ๆ สีอะค่ะ แล้วก็ใช้สีอ่อนสีเข้มมันจะเป็นการทำให้หน้าเราดูมีมิติมากกว่าการใช้หนึ่งสี
แล้วมันก็จะดูกลืน
อะ หน้าแก้มนะคะ ยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มแล้วก็จะมีลูกส้มขึ้นตรงนี้
มีโหนกแก้มลูกส้ม
เสร็จแล้วก็ปัด
คือถ้าพูดง่ายๆว่ามองเยนี่อยู่คนเดียวนึกว่าเยนี่บ้านะคะยิ้มอยู่คนเดียวจริงๆแล้วแต่งหน้าถูกไหม
แต่งหน้าเราต้องอารมณ์ดีค่ะ ต้องยิ้ม ถ้าวันไหนแต่งหน้าหน้าบึ้งสังเกตลุคจะไม่สวย
น่าจะไม่สวยพี่นี่แต่งหน้าไปหัวเราะไปด้วยนะ
อันนั้นสวยสุด
สวยแฮะหน้ามีมิติละเอาละ
ชีวิตดี
หน้าเธอพร้อมที่จะรันเวย์ละ
แถมไฮไลท์ให้อีกหนึ่งอะ
อันนี้อะไรอีกเนี่ยสีอันนี้
ไฮไลท์ค่ะ จะบอกว่าหลายคนแบบต้องไปซื้อไฮไลท์แพงๆใส่บอกว่าเนี่ยใส่ใช้อายแชโดว์เลยนะ
อายแชโดว์แต่เลือกสีอ่อน
เลือกสีอ่อนแล้วเป็นเนื้อละเอียด สามารถใช้เป็นไฮไลท์ได้เลยค่ะ
ไฮไลท์มีประโยชน์ยังไงน้องทราย
ไฮไลท์ทำให้จุดที่ต้องการนูนมันนูนสูงขึ้นมา
โอเค
จุดที่อยากให้นูนคืออะไรคะ ดั้ง
ดัง คุณผู้ชมขาคำว่าจุดที่อยากให้นูนเนี่ย
ดั้ง
หน้านะคะหน้าเท่านั้นนะคะ
หน้าอก หน้าอกก็ทำได้ไงคะ
หน้าอกก็ทำได้เนินอกทำให้มันนูน
เน้นใต้คิ้วนิดนึง สร้างมิติ แล้วก็
บางคนไปเลือกไฮไลท์ที่เด่นมากเนี่ยมันก็ลอยออกมา
ลุค dewy ยิ้มค่ะ ปัดหน้าแก้มนิดนึง
ยิ้ม เห็นไหมต้น
ทีละนิดทีละหน่อย
เห็นอย่างนี้นะถ่ายรูปมาจะสวยวิ้งเลยนะโอ้โหวันนี้เราได้ประโยชน์เยอะเห็นไหมเธอมีวิธีของเธอก็เธอทำผมให้มันดูเข้ากันและอย่างปากเราวันนี้เราไม่ได้เตรียมเรื่องการสาธิตการทาลิปสติกพอจะบอกเป็นเคล็ดลับได้ไหมว่าวิธีการทาลิปสติกให้สวย
ของทรายแล้วแต่ลุคที่ชอบนะคะสำหรับส่วนตัวทรายเองทรายเป็นคนชอบทาลิปไม่ให้เห็นขอบ ทาลิปเห็นขอบมันก็เหมาะแล้วแต่คนแล้วแต่ลุค
ไม่ให้ชัด
ของทรายชอบให้มันพูดเวลาพูดอะค่ะปากเราจะดูเป็นสีมันจะเรื่อยๆเหมือนแบบเกิดมาก็ปากสีนี้แหละ
คล้ายๆกับว่าดูเลอะๆนิดนึงแต่จริงๆมันไม่เลอะ
จริงๆตั้งใจคือเวลาทาเสร็จทรายเอานิ้ว
ตั้งใจ
tap ขอบปาก
แต่พี่ทำแบบน้องสายไม่ได้พอทำแบบน้องสายปุ๊บพอสายหน่อยปุ๊บพี่ทำงานทั้งวันเนี่ยมันก็จะเลอะ
เยิ้มใส่ผิวแห้งด้วยไงคะพี่ป๊อป
พี่ป๊อปผิวมันเนี่ยพี่ก็จะเน้นการทาขอบปากที่ชัดเจน
ใช่ อันนี้ก็เลยบอกว่าการแต่งหน้ามันอยู่ที่ลุคนี่ไง ถ้าใส่ทาขอบปากเต็มก็ได้ ก็แล้วแต่ลุค
อันนั้นเอางี้แล้วที่สำคัญอันนี้คือรูปหนูหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยน่ารักหนูเปลี่ยนตัวเองได้ขนาดนี้เลย
ไม่เหมือนกันเลยสักรูป
ในการแต่งหน้าอย่างที่น้องทรายแต่งเนี่ยเขาเรียกว่าโทนไหนอะคะเขาเรียกว่าสไตล์หรือเรียกว่าอะไรยังไง
จริงๆไม่เคยมีสไตล์ใช่เป็นคนเปลี่ยนลุคเรื่อยๆแล้วแต่โอกาสแล้วแต่งานและแล้วแต่กาลเทศะค่ะ
โอ้โหวันหนึ่งเราต้องเชิญเธอมาอีกแล้วก็เอาลุคแบบเปรี้ยวปริกเลยนะอย่างนี้ถือว่าถ้าในกรณีจะไปงานกลางคืนปุ๊บเราก็แค่เพิ่มอุ้ยตายแล้วไม่ฉันอยากจะรูปยายซ้ายมือออก
<laughs> พี่ป๊อก
ดิฉันอยากจะรูปยายซ้ายมือออกจริงๆเลย
นี่ไงจะได้เห็นว่า make up is magic นะคะ
คุณเชื่อไหมถ้าคุณลงรูปซ้ายมือลงไปเนี่ยไม่มีใครทักคุณเลยนะ
จริงเหรอจะบอกว่าเดินหน้าเปล่าคนทักเยอะมากเพราะคนจำเราได้จากหน้าสด
ตายละเหรออ๋อแล้วถามว่าในทุกวันนี้เนี่ยอายไลเนอร์อีกอย่างหนึ่งเรามีเวลาเหลืออายไลเนอร์มีเทคนิคยังไงคนส่วนใหญ่อยากรู้เทคนิคอายไลเนอร์
อายไลเนอร์ใส่แนะนำค่ะ ใช้แบบปากกาสำหรับมือใหม่เลยนะแบบปากกาแบบนี้เพราะว่าวิธีการจับมันจะเหมือนเราจับปากกาปกติมันจะง่ายกว่าการที่เราไปหัดผูกกงผูกกันอะไรอย่างนี้
ปากกา อืม แล้วปลายมันจะพลิ้ว
ใช่ปลายมันจะแหลมสามารถเนี่ยค่ะวันนี้ก็ใช้ปากกามาหางตาก็จะคมกริบได้
แล้วอย่างบางคนไปใช้แบบครีมแล้วก็ใช้พู่กันจุ่มอ่ะ
อันนี้จะ work กว่าสำหรับคนที่หน้ามันเปลือกตาค่อนข้างมันเพราะว่าตัวนี้มันจะค่อนข้างกันน้ำ
อืม อืม แล้วแบบ liquid ล่ะเหมือน
ถ้าแบบคุย
เป็นน้ำ liquid
อันนั้นก็โอเคมันจะเนื้อเดียวกับอันนี้แต่ว่ามันใช้พู่กันอันนี้ก็จะง่ายกว่า
อันนี้ถนัดมือกว่า
ใช่แต่ถ้าแบบครีมอะค่ะ ความเป็นครีมก็คือมีน้ำมันเป็นส่วนผสมถูกไหมคะเมื่อเจอน้ำมันบนผิวมันเลยเยิ้มแต่แบบนี้ไม่มีน้ำมันเพราะฉะนั้นก็ไม่เยิ้ม
อืม เลอะ อืม อืม แล้วพอจะแนะนำได้ไหมคะก่อนปิดรายการในวันนี้ในช่วงน้องทรายก็คือว่าสมมุติว่าคนที่ต้องการที่จะแต่งหน้าแบบนี้นะคะเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเขาควรที่จะเข้าไปหาทราย Mhunoiii และตามที่เราเขียนขึ้นอยู่ท้าย จอเนี่ยนะคะเขาอยากรู้การแต่งหน้าเขาต้องเริ่มศึกษาจากอะไร
จริงๆหัดแต่งอะค่ะก็เริ่มจาก step ที่ตัวเองชอบก่อน
อืม
หาจุดขายบนหน้าให้ได้ก่อนค่ะพี่ป๊อก
อืม
เรารู้สึกเราเป็นคนตาสวยก็เน้นแต่งตาไปสิ
เออ
ปากสวยก็เน้นแต่งปากไปไม่สามารถบอกได้ว่าคุณควรเริ่มจากอะไรคุณรู้สึกว่าจุดขายคุณคือจุดไหนก็ขายจุดนั้นออกมาแค่นั้นเอง
และที่สำคัญก็ต้องบอกว่าถ้ามีโอกาสนะคะน้องทรายก็คงจะมาพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมพื้นที่ผิวให้พร้อมที่จะแต่งหน้าอันนี้สำคัญหลายคนเนี่ยผิวดีมีชัยว่าจะต้องทาอะไรก่อนบางคนบอกมีคอนซีลเลอร์มีรองพื้นรองพื้นก็มีหลากแบบทาแป้งก็มีหลากแบบฉะนั้นถ้าพื้นหน้าเรียบแล้วเนียนทำอะไรมันก็ดูง่าย
ผิวดีมีชัยค่ะพูดเลย
นะคะเดี๋ยวงวดหน้าต้องมีนัดกันอ่ะท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับรายการคะ
ใช่ ก็อยากให้สาวๆหันมาดูแลตัวเองกันมากขึ้นนะคะดูแลตัวเองมันไม่ใช่แค่การแต่งหน้าหรือว่าดูจากแค่ภายนอกอะค่ะอยากให้เริ่มดูแลตัวเองจากภายในอย่างที่พี่ป๊อกพูดว่าผิวหน้าดีมันก็มีชัยอะ
อืม อืม
ดูแลผิวให้ดีก่อนดูแลสุขภาพให้ดีถ้าเราสวยจากข้างในแล้วก็อารมณ์ดีอะยังไงเราก็ดูเป็นผู้หญิงที่น่าเข้าหามากกว่า
แล้วการแต่งหน้ามันสร้างความมั่นใจอย่าผู้หญิงอย่าไปคิดว่าการแต่งหน้ามันสิ้นเปลืองคิดแบบนี้ดิฉันบอกเลยอย่างอื่นสิ้นเปลืองกว่านี้
ใช่ จะบอกว่าคนเราอะถ้าแต่งแล้วมันสวยขึ้นทำไมไม่เลือกที่จะสวยขึ้น
ใช่แล้วก็ไม่คิดว่าถึงแม้ตัวเองจะไม่ใช่คนสวยเหมือนออกมาจากแคตตาล็อกแต่คุณนี่นะเขาไม่ใช่คนสวยดิฉันบอกเลยแต่เขาเป็นผู้หญิงที่อยู่ใกล้แล้วมีเสน่ห์
ก็นี่ไงคะ พิสูจน์มาแล้ว เพราะเราพูดมาก
มีเสน่ห์เดี๋ยวมาอีกมันวนหน้ามาอีก
<laughs> มาเมาส์กันอีก
แล้วก็จะมาสาธิตอีกเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะอยากรู้จักน้องทราย Mhunoiii มากขึ้นจากข้อมูลที่ปรากฏอยู่หน้าจอดิฉันเชื่อว่าการจะดึง beauty blogger มาจากจอคอมแล้วมันนั่งเป็นตัวตนที่แท้จริงแบบนี้มันยากมากเลยแต่ดิฉันก็ถือว่าวันนี้น้องทรายให้เกียรติกับรายการเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะขอบคุณน้องทรายไว้ณโอกาสนี้ค่ะช่วงหน้าแน่นอนที่สุดเราจะมารู้จักเรื่องของกระดูกการวัดมวลกระดูกและมารู้จักกับสิ่งที่ทำให้คุณนั้นสามารถจะมีสุขภาพพลานามัยโดยเฉพาะกระดูกแข็งแรงสักครู่เดียวค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ